สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่โชว์รูมโตโยต้าธนบุรี สาขาเดอะมอลล์บางแคค่ะ และพาทุกท่านค่ะ มาพบกับรถที่หายากมาก ๆ เลยค่ะ กับ Toyota C-HR HEV ตัวนี้จะเป็นตัวตกแต่งด้วยชุดของ GR Sport นั่นเองค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,189,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมตัวรถกันเลยค่ะ มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวของรถค่ะอยู่ที่ 4,360 มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างของรถ 1,795 มิลลิเมตร ความสูงของรถ 1,565 มิลลิเมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถกันเลยค่ะ ที่อาจิบอกว่าหายากก็เพราะว่าในส่วนของตัว C-HR หายากอยู่แล้วค่ะ และยังมาพร้อมกับชุดแต่งแบบนี้หายากอีกด้วยค่ะ นี่กับตัว Toyota C-HR HEV ค่ะ จะบอกว่าไม่ว่าจะมองมุมไหนก็สวยทุกมุมเลยค่ะ กับโลโก้ด้านหน้าค่ะ ที่เป็นซ่อนโลโก้ไว้ทางด้านใน แล้วก็ครอบด้วยตัวเงาด้านหน้านั่นเองค่ะ พร้อมกับตัวด้านบนที่เป็นพื้นหลังสีดำเงาค่ะ ลงมาด้านล่างกันก่อนค่ะ ก่อนที่จะไปดูไฟหน้าค่ะ อาจิจะให้ดูในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้าค่ะ ที่มาพร้อมกับตัวสีเดียวกันกับตัวรถและชายสเกิร์ตด้านหน้าที่เป็นสีดำค่ะทำให้รถด้านหน้าดูสปอร์ตและน่าใช้งานค่ะ และตัวฟอนต์ของตัว GR นั่นเองค่ะ ตัวสเกิร์ตด้านหน้ามีเฉพาะรุ่น GR เท่านั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้าค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าถึง 4 จุดเลยค่ะ สวยงามมากๆเลย ด้านบนตัวตัดเส้น และก็ตัวครอบด้านบนมันจะเป็นคนละชิ้นกันเลยค่ะ จะเป็นสีดำเงาด้วยสวยมากๆเลย เดี๋ยวให้ดูจากฝั่งด้านนี้อะให้ดูจากฝั่งด้านนี้ง่าย ๆ เลย ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ ซ่อนตัวไฟตัดหมอกไว้ทางด้านในค่ะ คือทุกมุมตรงนี้คือสวยมากๆเลย เข้ากันกับชุด GR Sport มากๆเลยค่ะ มาดูกันต่อกับไฟหน้ากันบ้างค่ะ นี่ ขึ้นมาให้ดูแบบนี้เลย กับไฟหน้าค่ะ ที่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์แบบ LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ แบบ LED จะบอกว่าเป็นไฟหน้าที่ Full LED มาก ๆ เลยค่ะ ด้านบนก็เป็น LED ด้านล่างก็จะเป็น LED แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่เป็นดวงด้านในอีก 2 ดวงด้วย ตกแต่งด้วยโคมด้านในค่ะมีเป็นประกายแบบนี้เลย นี่ค่ะ มองมุมไหนก็สวยทุกมุมเลยค่ะ กับตัว Toyota C-HR คันนี้ค่ะ มีตัวฟอนต์ด้านบนด้วยนะ ในตัวโคมค่ะ ในตัวโคมไฟนั่นเองที่มีตัว Toyota C-HR มาด้วย สวยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราลงไปที่ล้อกันก่อนดีกว่าค่ะ ลงต่อที่ล้อเลยกับยางมิชลินทั้ง 4 เส้นจากโรงงานค่ะ ส่วนของสเปคยางซีรีส์ยาง 225/50 R18 ค่ะ จะเป็นล้ออลลอยสีดำเงาขนาด 18 นิ้วค่ะ นี่จะเป็นมาพร้อมกับน็อตรู 5 รูนั่นเองค่ะ นี่ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกมาพร้อมกับระบบช่วงล่างของเขาที่มีเฉพาะรุ่น GR Sport ค่ะ จะเป็นคอยล์สปริงพร้อมช็อคอัพแอบซอฟเบอร์ค่ะ เฉพาะรุ่นเลย มีสัญลักษณ์ของตัวไฮบริดด้านข้างมาด้วยค่ะ นอกจากจะสปอร์ตแล้วยังได้ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าการทำงานของตัวไฮบริดอีก โอ้เยอะมากๆเลย ในส่วนของกระจกมองข้างจะเป็นสีดำเงาค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกลางค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวโครเมียมด้วยในส่วนของไฟเลี้ยวค่ะ ยังมีระบบเตือนมุมอับสายตาขนาดเปลี่ยนเลนอีกด้วยค่ะ มาที่ตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ ทางฝั่งของผู้โดยสารค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ พร้อมกับสัญลักษณ์ของกุญแจอัจฉริยะที่เป็น 2 เส้นแบบนี้ค่ะ ด้านบนให้ดูด้านบนก่อนที่จะไปด้านข้าง ด้านบนค่ะ ตัวรถเป็นสีขาว หลังคาเป็นสีดำเงาค่ะ จะบอกว่าสวยมากๆค่ะ เป็นการตัดเส้นสีได้ดีมากๆเลย มาทางฝั่งของผู้โดยสารด้านหลังค่ะ ตัวเปิดค่ะจะอยู่ทางด้านบน ให้ดูแบบแนวสปอร์ตเนาะ ก็จะเป็นตัวตัดเส้นด้านบนสีดำเงา ตัวเปิดที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันด้วยค่ะ ทางด้านล่างตรงนี้ค่ะ จะบอกว่ามาพร้อมกับสเกิร์ตด้านข้างที่สวยมากๆเลย นี่จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถและชายสเกิร์ตจะตัดเส้นสีดำค่ะ กับตัวกันรอยของประตูด้านข้างขนาดใหญ่ค่ะ ก็จะเป็นสีดำอีกด้วย จะบอกว่าสวยทุกมุมจริงๆค่ะ นี่แล้วเดี๋ยวมาที่ล้อด้านหลังกันค่ะ ยางด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นยางมิชลิน สเปคยาง 225/50 R18 ค่ะ ล้ออัลลอยด้านหลังก็จะเป็นสีดำเงาขนาด 18 นิ้วพร้อมน็อตล้อค่ะรูล้อ 5 รูนั่นเอง ด้านหลังจะเป็นดิสเบรกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูถังน้ำมันเชื้อเพลิงกันค่ะ นี่เปิดถังน้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นมาแบบนี้เลย เดี๋ยวอาจีไปเปิดให้อีกทีหนึ่งนี่ค่ะ ตัวนี้จะรองรับนี่เลยค่ะ เบนซินออกเทนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์ E20 หรือค่าออกเทน 91 นั่นเองค่ะ มาค่ะ มาดูในส่วนของท้ายรถกันบ้างค่ะ ด้านบนจะเป็น shark fin สีดำเงาค่ะ สีเดียวกับหลังคาเลย มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังที่เป็นสีดำเงา แล้วก็ตัวช่องรับลมแอโรไดนามิกค่ะ ถึง 3 ช่องค่ะ เพื่อให้การขับขี่โต้ลมได้ดียิ่งขึ้นค่ะ นี่ ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ตัวโลโก้สัญลักษณ์ของ Toyota ด้านหลังก็จะเป็นแบบเดียวกันกับด้านหน้าเลย พื้นด้านในจะเป็นสีดำเงา ภายในจะเป็นโครเมียมสัญลักษณ์ของ Toyota ค่ะ มีตัวเส้นคิ้วด้านบนตรงนี้ที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถด้วย อันนี้ปกติจะเป็นโครเมียมเนาะ อันนี้เห็นแล้วรู้สึกแปลกตาค่ะ สวยมาก มีตัวฟอนต์ของไฮบริดด้านหลัง มีตัวฟอนต์ของ GR Sport CHR อาจิชอบไฟท้ายเขามากเลย ไฟท้ายสวยมากๆเลยค่ะ เป็นไฟท้ายขีดเส้นแบบนี้พร้อมไฟเบรกแบบ LED ค่ะ ด้านล่างค่ะ ในเมื่อเป็นชุดแต่ง GR Sport แล้วก็ต้องมีสเกิร์ตด้านหลังมาด้วยค่ะ นี่ตัวสเกิร์ตด้านหลังค่ะ เป็นตัวเหมือน diffuser ด้านหลังที่เป็นตัวตัดเส้นสีดำ ด้านบนสีเดียวกันกับตัวรถ พร้อมตัว ไฟทับทิมนั่นเองค่ะ มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง 4 จุดค่ะ และตัวตัดเส้นด้านบนสีดำมาพร้อมกับไฟทับทิมอีกเช่นเดียวกัน คือเอาให้สุดกันไปเลยกับตรงนี้ค่ะ จะบอกว่า เพิ่มความปลอดภัยให้เราด้วย เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อค่ะ
โอ้ดี
กับห้องสัมภาระท้ายกันค่ะ เปิดขึ้นมาเลยกับห้องสัมภาระท้ายค่ะ ว้าว ห้องสัมภาระท้ายกว้างมากๆเลยค่ะ นี่มีไฟส่องสว่างภายในห้องสัมภาระท้ายด้วย ยังสามารถเพิ่มขนาดของสัมภาระท้ายได้อีกค่ะ ด้วยการพับเบาะของผู้โดยสารแถวที่ 2 แบบ 60-40 ค่ะ มีของกันตกหล่นด้านบนด้วย มีชิ้นให้วางตัวนี้สามารถถอดออกได้ค่ะ ถ้าเราต้องการ เพิ่มพื้นที่ในการใช้งานแบบให้เต็ม ไปค่ะ เดี๋ยวอาจิจะพาทุกท่านไปรับชมพื้นที่ภายในห้องผู้โดยสารแถวที่ 2 กันค่ะ เปิดมาแบบนี้เลย เอามาก้าวเข้ามาค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารค่ะ แถวที่ 2 ค่ะ ตัวเบาะภายในค่ะ จะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ นั่งได้สบายมากๆเลย legroom กว้างขวาง headroom ไม่ติดไม่ชนค่ะ นั่งได้สบายมากๆเลย มาต่อกันที่ฝั่งประตูด้านข้างกันบ้างค่ะ ฝั่งแผงประตูด้านข้างตรงนี้ค่ะ จะมีตัวเปิดที่เป็นสีเทาหรือสีเงิน พร้อมตกแต่งด้วยแผงประตูที่เป็นลวดลายค่ะ ช่องวางขวดน้ำด้านบน 1 จุด ตัวปุ่มกดกระจกที่เป็นกระจกไฟฟ้าอัตโนมัติค่ะ มีตัวจับ ที่เป็นสีดำค่ะ โอเค ไปกันต่อกันกับฝั่งของคนขับกันค่ะ ทางฝั่งของคนขับด้านหน้าตรงนี้ค่ะ จะมาพร้อมกับตัวกุญแจอัจฉริยะ แล้วก็ช่องเสียบกุญแจค่ะ มา เปิดเข้ามาแล้วค่ะนี่ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ก็จะมีตัวเปิดประตูที่เป็นสีเทา พร้อมกับตัวปุ่มฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นปรับกระจกพับกระจกค่ะ ตัว ล็อกรถ unlock รถ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานอัตโนมัติฝั่งทั้ง 4 บานเลย เป็นกระจกไฟฟ้าอัตโนมัติทั้ง 4 บานเลยค่ะ มีตัวไฟ ambient light มาด้วยค่ะ เวลาเราเปิดปิดประตูเห็นไหมเอ่ย จะมีแสงสีน้ำเงินมาด้วย ตกแต่งด้วยแผงประตูด้านข้างที่สวยงามมากๆค่ะ ที่เท้าแขนด้านหน้าค่ะ ทางฝั่งของผู้โดยสารแล้วก็คนขับจะเป็นหนังสีดำค่ะ ตัวนี้จะเป็น soft touch นะ กดได้สัมผัสได้เลย มีช่องวางขวดน้ำค่ะ แล้วก็ช่องวางของด้านข้างค่ะ ช่องวางของด้านข้างเป็นดีไซน์สปอร์ตมากเลย เป็นเฉียงลงแบบนี้เลย ก้าวตามเข้ามาภายในตัวรถค่ะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ สามารถปรับ เอนปรับเลื่อน แล้วก็มาพร้อมกับปุ่มนี่ค่ะ ปุ่มตัวดันหลังนั่นเอง ตัวเบาะด้านหลังค่ะนี่เปิดขึ้นมาแบบนี้เลย ด้านหลังได้สบายมากๆเลยค่ะ พวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัยหนังสีดำพร้อมตัวรูนั่นเอง ด้านบน ปรับเปลี่ยนทิศทางการใช้งานของพวงมาลัยค่ะ สามารถปรับได้ 4 ทิศทางค่ะ มาที่ ด้านขวาของพวงมาลัยกันบ้างค่ะ จะมีช่องปรับอากาศค่ะ ด้านบนที่เป็นลมดำเนาะ แล้วก็จะมีช่องปรับอากาศด้านในที่ตัดเส้นสีเทา ตัวปุ่ม Push Start ที่มีสัญลักษณ์ GR ค่ะ ตัวเปิดไฟหน้ารถนั่นเองค่ะ เปิดปิดไฟหน้ารถ ก็จะมีตัวนี้ ถังน้ำมันเชื้อเพลิง กดปุ่มด้านนี้ได้เลย แล้วก็ ตัวฝากระโปรงเครื่องยนต์ด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ตอนนี้ค่ะอาจีพาทุกท่านมาอยู่ภายในตัวรถของตัว Toyota C-HR HEV GR Sport ค่ะ เรามารับชมภายในกันค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาดูมาตรวัดกันค่ะ จะเป็นเข็มค่ะ ด้านซ้ายและด้านขวามาพร้อมกับหน้าจอค่ะ TFT ขนาด 4.2 นิ้วค่ะ ตรงกลางนั่นเอง พวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ มาพร้อมปุ่มฟังก์ชันการใช้งานค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียง รับสายวางสาย ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นตัว ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้า จะมีตัว เตือนเมื่อรถออกนอกเลนค่ะ จะมีในส่วนของปุ่ม Type ค่ะ Type A Type B มีถุงสีฟ้าที่เป็นปุ่มเป็นตัว Cruise Control นั่นเองค่ะ จะอยู่ด้านนี้ด้วย แล้วก็ในพวงมาลัยจะมาพร้อมกับสัญลักษณ์ GR ค่ะ มีสัญลักษณ์ของ GR ขนาดใหญ่ตรงนี้มาด้วย มาต่อกันที่ตรงกลางกันบ้างค่ะ กับหน้าจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วค่ะ นี่ สามารถเปิดดูแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น Bluetooth วิทยุ VR SDL ค่ะ รูปภาพ iPod สามารถเลื่อนดูตรงนี้ได้ ระบบการตั้งค่าค่ะ สามารถตั้งค่าการใช้งานตรงนี้ได้เลย มีช่องเสียบ USB ด้านบนค่ะ อยู่ทางด้านบนด้วย เปิดขึ้นมาแบบนี้ ลงมากันกับช่องปรับอากาศกันค่ะ ก็จะมีช่องปรับอากาศที่หันหน้าขึ้น พร้อมกับตัวเปิดปิดช่องลมค่ะ ระบบปรับอากาศด้านล่างจะเป็นระบบแอร์อัตโนมัติค่ะ สามารถกดตัวปุ่มแอร์อัตโนมัติตรงนี้ได้เลย ปรับอุณหภูมิค่ะ แยกอิสระซ้ายขวาค่ะ มีตัวปุ่มของตัว Eco Hard Cool มาด้วย มี Duo ในการปรับ ตัวอุณหภูมินั่นเองค่ะ ลงมาด้านล่างกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้จะมีช่องวางของ วางกระเป๋าสตางค์หรือสมาร์ทโฟนได้เลย มีช่องวางขวดน้ำหรือแก้วน้ำค่ะ ด้านหน้า 1 จุด พร้อมกับไฟ Ambient Light ที่เป็นสีน้ำเงินค่ะ มีแสงไฟสีน้ำเงินด้วย เปลี่ยน ข้างในจะเป็น piano black สีดำเงาค่ะ เกียร์ค่ะ ตัวเกียร์จะเป็นหัวที่เป็นสีเงินแบบนี้เลย สวยมากๆเลย ดูหรูหราน่าใช้ ที่หุ้มค่ะจะเป็นหนังสีดำ ตะเข็บด้ายสีดำ มีปุ่ม shift lock ช่องเสียบ shift lock ด้านขวา เบรกมือค่ะ เบรกมือไฟฟ้า มีปุ่ม EV Mode Auto Hold ปุ่มปิดการลื่นไถลของรถค่ะ แล้วก็ช่องวางขวดน้ำหรือแก้วน้ำด้านล่างตรงนี้อีก1จุดค่ะ มีช่องแบ่งด้วย เวลาเราวางแก้วน้ำที่เป็นทรงสูงหรือต้องการแก้วน้ำที่เป็นทรงต่ำก็สามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ มีแสงไฟมาด้วย กุญแจค่ะ หน้าตากุญแจจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวสัญลักษณ์ของ Toyota C-HR มาค่ะ ที่เท้าแขนค่ะ จะเป็นสีดำยาวแบบนี้เลย เปิดขึ้นมา ช่องเก็บของใหญ่มากเลย จุได้เยอะเลย แล้วก็มีตัว power outlet charge ด้านในด้วย 1 จุด เบาะทางฝั่งของผู้โดยสารค่ะ ตัวเบาะผู้โดยสารแล้วก็เบาะของคนขับจะมีตัวสัญลักษณ์ของตัว GR ขึ้นมาตรงนี้ด้วยค่ะ มองถ้าต้องไฟแล้วจะเห็นเลยว่ามีตัวฟอนต์ GR ด้วย นี่ค่ะ จะเป็นเบาะหนังสีดำทั้งหมดเลยค่ะ พร้อมกับตะเข็บด้าย ตัวตะเข็บด้ายตรงกลางนี้ก็ทำสัญลักษณ์มาดีเหมือนกัน นั่งได้สบาย ปรับเอนปรับเลื่อนได้เลย มาต่อกันที่ด้านหน้าค่ะ ตรงนี้ ในส่วนของนี่เลย กล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือแบบหน่วงที่มาพร้อมกับไฟส่องสว่างค่ะ มาต่อกันที่ด้านบนค่ะ ที่บังแดดสีดำค่ะ ขนาดใหญ่ พร้อมกับกระจกในการใช้งาน กระจกตรงนี้มีทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งของผู้โดยสารแล้วก็คนขับ มีไฟส่องสว่างมาให้ใช้ด้วย เผื่อเราเปิดใช้งานในตอนกลางคืนเนาะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ไฟเขาสวยมากเลยค่ะ จะเป็นแบบตัว V แบบนี้ ไฟส่องสว่าง ภายในตัวรถ ตัวกระจกมองหลังค่ะ ที่เป็นกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ ตัวนี้มีปุ่มให้เราเปิดปิดการใช้งานด้านนี้ด้วย ในตัว Toyota C-HR HEV GR Sport คันนี้มาพร้อมกับระบบเบรก ABS EBD BA ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน พร้อมหน่วงพวงมาลัยค่ะ แบบอัตโนมัติเลย ระบบเตือนมุมอับสายตาค่ะ ถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่งค่ะ อาจิจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ อาจิจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้า และการทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าในตัว Toyota C-HR คันนี้กันค่ะ มาค่ะ ตามอาจิมาดูกันเลยค่ะ เปิดจากด้านนี้ได้เลย เปิดขึ้นมาแบบนี้เลย ตัวก้านค่ะจะอยู่ทางด้านนี้แล้วก็สามารถเสียบตรงนี้ ในส่วนของแผ่นฉนวนกันความร้อนค่ะ ด้วยความที่รูปทรงของตัวฝากระโปรงเป็นแบบเหมือนรูปหัวใจเนาะมองเป็นตัว V หรือรูปหัวใจก็ได้เนาะก็จะเป็นแผ่นฉนวนกันความร้อนที่เป็นรูปทรงเดียวกันเลย หน้าตาของเครื่องยนต์และก็มอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ จากทางด้านหน้าค่ะ เครื่องยนต์ค่ะ และระบบส่งกำลังค่ะ Engineer and Driven Test เครื่องยนต์รหัส 2ZR-FXE ค่ะ DOHC 4 สูบแถวเรียง DOHC Atkinson Cycle ค่ะ 16 วาล์ว VVTi ขนาด 1.8 ลิตร 1,798 ซีซี กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก 80.5 คูณ 88.3 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด 13.0 ต่อ 1 ให้กำลังสูงสุด 98 แรงม้าที่ 5,200 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 142 นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ Permanent Magnet Synchronous Motor แรงดันไฟฟ้า 600 โวลต์ ให้กำลังสูงสุด 72 แรงม้า แรงบิด 163 นิวตันเมตร แบตเตอรี่แบบนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ค่ะ แรงดันไฟฟ้า 201.6 โวลต์ 28 โมดูลค่ะ 6.5 แอมป์นั่นเอง รวมพละกำลังการทำงานค่ะ ทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังสูงสุด 122 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT ความจุถังน้ำมัน 43 ลิตร รองรับน้ำมันสูงสุด E20 ค่ะ นี่คือการทำงานระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์ค่ะ นี่ค่ะ จะบอกว่าในตัว Toyota C-HR HEV GR Sport คันนี้หายากมาก ๆ เลยค่ะ ราคาค่าตัวของเขาค่ะอยู่ที่ 1,189,000 บาทค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจค่ะ และชอบในตัว Toyota C-HR คันนี้ อย่าลืมรีบมาจับจองกันด้วยนะคะ ที่โชว์รูม Toyota ธนบุรี สาขาเดอะมอลล์บางแคได้เลยค่ะ ต้องขอขอบคุณทางโชว์รูม Toyota ธนบุรี สาขาเดอะมอลล์บางแคที่เอื้อเฟื้อสถานที่ค่ะ ให้อาจิได้พาทุกท่านมารับชมกับตัว Toyota C-HR HEV GR Sport คันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจินิวคากันด้วยนะคะ สนใจติดต่อรถยนต์หรือติดต่องานโปรโมทค่ะ ทักไลน์อาจิมาได้เลยค่ะที่ 0985551558 ได้เลยค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ